ที่ว่านายเก๋าอ่ะ นี่ไงโอ้ยคู่แข็งแข็งใจเย็นมึงกล้าเดี๋ยวลงเฟซหรือเปล่าเลยนี่นี่นี่
มันไอ้นี่พี่มันช้ำเพราะว่า
ตึง ตึง น้ำร้อย ลองมาล่ะ ลองตีหนึ่งมาล่ะ
ได้หมดอะผม
เสียเวลาเปล่า
เอ่อสวัสดีครับเอ่อ เราจะไป jigging ร่องคามกันนะครับ
แม่บอย บอยรับลูกค้านอกด้วย
ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
วัดรับลูกค้าตลาดไป หมายนอกไม่ได้ขาย
เอ่อตอนนี้นะครับเราอยู่หมายร่องคามแบบหมายเด็ดไตจุ่มเลยครับตรงนี้
ที่หมูปลาที่หมาแห้ง
อืม
เอาลุยกันเลย
เอาดิชุดไกลเลยทีนี้
อืม อยากมากวะ เฮ้ย
เนื้อใช่ไหมเนี่ย
ข้างบนเชื้อ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันไม่มีอะไรนะ
มันก็แต่บอกแล้วไหลแต่ละไหลอ่ะมันจะขึ้นของมันเองเลยถ้ามันได้ได้กองมันอยู่ตรงนี้มันจะขึ้นของมันเองเลย ในหินลูกปลาวะพี่เนี่ย อันนี้เชื้อแดงๆด้วย นี่ไงโอ้ยเฮ้ยสูงสูงกินสูงขาดไปแล้ว
ขาดเหรอ
เฮ้ยมันกินโคตรสูงเลย เรารูดเลยเฮีย กินสูงกินสูง มันดูดผู้ โอ้ยเบ็ดทื่อเลยยักแม่เอ้ยกัดไม่เข้า เชื้ออย่างนี้จะไปไหนวะทุยเอ้ย แต่เอ้ยกดไม่แม่งกัดวัดไม่เข้า โอ้แดงแป๊ดเลยมิ้วหน้าดิน นี่คุณเอาส่งแม่งกินเลยนะ
เมื่อยไหมพี่นั่งเล่นนั่งเล่นสปินอะเมื่อยอะ
แม่งวัดปลาไม่เข้าเดี๋ยวเป็ดทื่อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใครก็ใครโดนบ้างเหรอวะ นี่นะบอกแล้วใครก็ใครโดนบ้างเหรอวะไอ้ตัดพูดเยอะแต่ไหนยากเลย อ๋อเดี๋ยวโอ้ย โอ้ย ไม่ใครก็ใครโดนบ้างเหรอวะ
มีไฟด้วยวะ
โฉมเนี่ย
ไม่ชมก็เก๋าอะ
คลองเลยวะ
ที่ว่านายเก๋าอะ นี่ไงโอ้ยคู่แข็งแข็งใจเย็นอยู่นะจ๊ะกดก่อนจ้าใครก็ใครเอาวะ โดนคู่เลยกูคลิปดิถ่ายคลิปยัง
หายแล้วพี่
อะไรวะ ว่าวไต่ได้ไงวะ เฮ้ยเห็น ได้กันก็ดีใจแล้ว คุณใหญ่นะจะยืนไหมปาล์มเข้ากองขาดเหมือนพี่นะยืน
เมื่อกี้ของผมจะเข้ากองอะ
นะ เออ ผม ได้หวานไว้ก่อน ยืนจิ๊กดีกว่ามันจะได้ balance หน่อย
ฉลับแปลก
กดนะ
ๆผมไม่จุ้ยน่าจะใหญ่กว่าโดนแล้วครับ
น่าจะโฉมแหละ
โดนคู่นะ มากระต่ายจุ่มนะครับ
ไม่ได้อย่างนี้นะ โอ้โหเฮ้ยคลอง ของคุ้งนี่
อาสาย พี อี หนึ่งจุดสองครับ
เฮ้ย ล็อกได้ยังวะเอาอีกแล้ว เล่นไปก่อนดิล็อกนอก
เอาพี่จุ้ยปล่อยปลาแล้วเหรอ
เล่นไปก่อนนะ ใหญ่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ มิวมิวมิวอัดไปทางนู้นหน่อยนะมิวค่อยๆอัดไป จะไปพันกันจะไปพันกันหัวจิกไปหาหัวนะ อัดลงลงลง แล้ว
ไอ้กุดพวกมันเนี่ย
ของยุ้ยนะของมิ้วนะไม่ไม่ไม่เก๋าเลย โฉ ตอนนี้โฉ
โอ้โฉมเหมือนกันวะ
โฉคู่ฮะ
ใช่พี่
ขาดเลย
โอ้ย
จะเห็นปลาอยู่ในคลองอยู่ขาดสายขาด
ใส่ไม่ต้องเปิดเลย ลุยนะ
ยังเอาอยู่ที่เป็นตัวจิ๊ก สองนิ้ว
ไม่น่า
เปลี่ยนเลยก็
เล็กจัดอ่ะ
สายยี่สิบป่ะของพี่จุ้ยอ่ะ
โอ้ยขึ้นมาแล้วด้วยปลาน็อกอยู่เนี่ย หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้นิ้ว
ฮะ
อันนี้ของของผม
อ้าว กดติดสองอันอีกทีนี้ เออจุ๋ย เรื่องเลยว่ะ
มีไซส์ด้วยของพี่จุ้ยใหญ่กว่าของผมอีก
อืม นี่ไงน็อตอีกแล้ว
ของว่ะ
น็อตหลุดเฉยเลยว่ะ
อะไรหยุดนะ
อู้สองตัวเลยหลุดอะ
น็อตมาละ
น็อต
น็อตหลุดตรงไหน
ไล่เลือดได้พร้อมเลยอ่ะ
พี่ทิ่มโดนเลือดมันพอดี
ดีนะลองมาสองตัว ใส่ไว้ที่ผมคุยเลยว่าระเบิดเฉยนะ
เหรอระเบิดตรงไหนพี่
เปิดสายเลย
ของหายวะ
หูใหญ่ของพี่จุ้ยใหญ่กว่าของผมอีกข้างนั้นอะ
ขาด อุ้ยอุ้ยเบรกแข็งเลยดิ
ไม่แข็งหวานแล้ว
นิ้วก็ไม่เห็นขาดเลยนิ้วเบอร์อะไร
หนึ่งจุดสอง
น่ะ เอาแยะเอาแยะคุณเล่นให้มันเนียนดิ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเบลเลอร์เลย อุ้ยใหญ่ใหญ่
ไม่ใหญ่อะ
เฮ้ยตามมาเป็นฝูงเลยว่ะ นั่นน่ะ บอกเลยไม่มีละ
ใช่
อุ้ยตามมาเป็นฝูงเลย
โอ้เฮ้ย ถ่ายถ่ายตอนมันโดด
พูดไม่ขาดคำเลยไหม เล่นเกมจริง
นี่ครับพี่จุ้ยโดนบ้างแล้วไมโครไมโครจิก สละแว้น
ครับ ใดกันนะครับ ไม่กิน ก็กิน
ชอบกินเหรียญเล็ก บาทที่จะบาทที่จะบาท
อย่ายกนะกำลังทำปลาเค็มเลยนะครับ
กดมานั่งเขียนกองแล้ว สิบเอ็ดตัวเดียวไงมันชอบติด
เอาละกินคันไมโครเหนื่อยกันบ้างละ
มันดี
นั่นดิ
มันดี ก็ปาล์มนี้ก็ไม่บอก โอ้เต็มคำปากเต็มปากเลยสตาร์ไม่ขาดเลย
พี่จุ้ยหิ้วมาตรงนี้หน่อยพี่
เฮ้ยได้ได้ภาพแล้วเว้ย
เปิดเดือนเซลทั้งวันแล้วมันจะ
ได้ภาพแล้วเว้ยไลฟ์จิกด้วย
จุ้ยหิ้วมาตรงนี้หน่อยนะ
ใหญ่ๆไม่เต็ม
เหี้ยกินเข้าไปเต็มปากเลยเปิดปีนแล้วลองก่อนปีนแล้วลอง แปกกดขัด โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวหน้าดินหมด
อ่า micro jig ครับ โอเคพี่
รีบกดรีบลงนะ โดดลงไหม อ่ะ เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาจุ้ยไปนั่งแกะเจอเรื่องไหน เจอเจอเบลอเลย
กลางน้ำ น่าจะสละสะบัดนะ
ดูในจอดิเชื้อจะฟ้าฟับเลยน่ะน่าจะแข็งน่ะ ดูในจอดิ น่ะ เบอร์ทั้งนั้นน่ะกินทั้งเบอร์เลย
พี่ไอละไอละใหญ่
ไอ้หลา
อืม
ได้ได้ได้ กดกดไป ไฟใหญ่ว่ะ เวลากดดูนะกดไว้เออกดไว้กดไว้กดไว้
อ่ะพี่ นี่ยังไม่เห็น
แม่งกลัวแม่งกลัวไอ้เหี้ย วิ่ง ละละ เอาหันตัวไหม
เนี่ยเดี๋ยวผมยังจูงไม่ได้ อ่าตอนนี้ครับ ช่วงบ่ายไต่จุ๋มพามาตกหมึกนะครับ ช่วงเช้าได้ปลา สามตัวหลุดสองครับ ก็เดี๋ยว ฝากติดตามผลงานด้วยครับ
ลงเรือแหละ นั่นแหละคันนั้นไม่รู้สึก ที่อยู่บนฝั่งตีเดินเลาะเลยนะ
โอ้ยักษ์พูดเลย
นะเนี่ยเดินเลาะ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 ไปเนี่ยแค่ตรงนั้น
ใส่เฟียบใส่เฟียบ
เดี๋ยวนะดูดู เดี๋ยวรู้
เออไม่ต้องเจอก็ตัด
เดิ มันวิ่งแอบเข้าในเลยเว้ยโอ้โหนะ ยิงขนาดนั้นเนี่ย ไปวิ่งเข้ามาข้างในที่ไหนล่ะ ตรงนี้เล่นอยู่ที่คนนะเนี่ยเข้าก็เข้าถ้า นี่ไงนี่โปรญี่ปุ่นเอ้ย
ไหนไหนไหน
โปรญี่ปุ่น เจอแรงๆ ได้ผลนะ
<laughs>
โปรญี่ปุ่น อ่าเป็นบุ๊กโคตรเท่อะ กดคลิปไปยังเปิดกล้องเนี่ย
เปิดแล้วพี่
เฮ้ยตามมานี่นี่นี่หูตัวเบลอเลยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่าเพิ่งเลี้ยงไว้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  เลี้ยงไว้ก่อนปล่อยปล่อยหย่อนหน่อยปล่อยหย่อนลงมาเลย
พี่จุ้ยพี่จุ้ย
โอเค ไปแล้วไปแล้วปึ๊บ
เหี้ยขาดไอ้สัส
เฮ้ย แล้วไม่เจอแรงแบบนั้นน่ะ อะไรอ่ะ
<laughs> สายปล่อยสายปล่อยอ่ะพี่ตัวนั้นตัวใหญ่ด้วย
อะไรวะน่ะ
แค่ยกธรรมดาก็ติดแล้วโอ้โห
เฮ้ยพี่ขาดได้ไงวะ
อ่อนเลยว่ะ
เออไอ้เหี้ยจะไปเลยโยอยากหมึกใหญ่ด้วย
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยวิ่งตามมา
มันไม่ มันปล่อยไปยังวะ
อะไรวะขาดได้ไง
อืมแค่ตุกธรรมดาก็ติดแล้วโอ้โหรอแล้วเต็มข้อเลยนะ
แล้วว่า แสดงว่าไอ้นี่ ไปตกปลาเก๋าเมื่อกี้ไปช้ำแน่เลย
เออ ขาดตรงไหนพี่
เอาไปเลยติดปากไปเลย
ต่อโยไปเลยอ่ะตัวเริ่มเลยอ่ะใหญ่เป็นโลอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซ้ำ แป๊บหนึ่งพี่เผื่อเผื่อเผื่อมันซ้ำของผม
เดี๋ยวจะตีซ้ำก่อนตีซ้ำก่อน
ทีนี้เดี๋ยวถอยหลังให้มันจะเข้าเกาะ
วัดโหดเหมือนโกรธเมีย
อ่อนเลยปลาขาดมือก็ขาดโอ้
<laughs>
ประเทศไทย
อันนี้เป็นวันเลย ที่ ป่า
ไม่เห็นอะไรเนี่ย
วัดหมึกขาดอะครั้ง
เออปลาขาดมือขาดเดี๋ยวลงเฟซดีกว่าเว้ย นี่นี่นี่
มันไอ้นี่พี่มันช้ำเพราะว่า
ปึ้ง ปึ้ง
มันช้ำเพราะว่าเล่นปลาเก๋าเมื่อกี้ไง
ตัวเมื่อกี้แหละพี่
ปึ้ง
มันขากุ้งพี่จุ้ยไปแล้ว
จะไปตัวจุ้ยตรงไหน
ขายได้ด้วยเหรอวะ ตัวละตัว
คนละตัวคนละตัว
ตัวนั้นโคตรใหญ่อะ
เฮ้ยนี่ก็ไม่ใช่เล็กนะ
ไม่ตัวเมื่อกี้แต่โล
นี่ตัวนี้แหละ
เฮ้ยนี่ก็แตะแตะโลแล้ว แต่มันต้องกินเหลี่ยมนี้
มา
โอ้ยอย่างนี้ขอรูปหน่อยเว้ย นี่ขอรูปหน่อย
อุ้ยใหญ่จริง
หันหน้าไปทางนู้นหน่อยหันหน้าไปทางนู้นหน่อย เออเรียบร้อยลูก
ให้มันบึ้มก่อนพี่
หลายรอบใช่ไหม
นี่ตีอยู่นี่เอง
นี่ หน้าเนี้ยพี่เรือประมงอะ
โอ้ย ตึง
โอ้โหจริงจริง เป็นไงเจอสายโหดเข้าไป โอ้โห
เลอะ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 เทอะเลอะเทอะ
<laughs>
รถอยู่ โอ้โห
วัดยังไงวะพี่
โอ้ยก็วิ่งมาจับแล้ว
โอ้ยโดนโดน
เลย
เห็นไหมเหลี่ยมนี่แหละที่ได้เรื่องอะไรนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่จะไปนู่น
ก็ตรงนั้นแหละ
บอกแล้วไม่เชื่อใครเชื่อใคร
ไหนพี่พี่ไปไหน
เอาเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรก็เหลือหมึก
พี่เกี่ยวหนวดมัน
กูเหยียบบินมาเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะรอดได้ เอ้า
ฮะ
อ่ะพี่เอาโยเกี่ยวหน่อย
โอ้สองไม้สองมือโอ้โหที่จะถือนี่ก็เอามา
อะไรเนี่ย ยึกยัก บึ้ม
ระวังระวัง
เอาละทีเนี้ยเห็นเหลี่ยมละมึง ทะเลเดือดอ่ะ
อืม
โอ้โหโกรธเมีย
โอ้ยหมึกไซนี้จุ้ยเจอขาด โคตรทุเรศเลยเนี่ยโอ้นี่ถ้าไปบอกว่าตกหมึกครับปลาหมึกครั้งแรกนี่ไม่เชื่อเลยเนี่ยที่มืออาชีพเลยเนี่ย
อ่ะพี่จุพี่จุ๋ม
ช็อกช็อกเล็กไปหน่อย
พี่เห็นหมึกวิ่งมาจับแล้วนะโอ้ยวัดตั้ม โอ้ยสวยๆว่ะกล้องมันเจ๋งว่ะ เฮ้ยเหี้ยจริง
ตัวเนี้ยแต่โลตัวเนี้ย
ดันหน่อยดันดันขึ้นมาหน่อยดันหาพี่หน่อยเออ
ตัวเนี้ยแต่โลนะ
หนึ่งสองสาม โหวันนี้ได้ภาพที่สวยเพียบเลยเว้ย ลงเฟซหล่อแล้ววันนี้ นี่ทิ้งอ่ะ
ฮะ
ทิ้งอ่ะ
ทิ้งเลย
ถอยหลังให้ถอยหลังอ๋อหน้านี้ คิดไม่ค่อยคิด
ปุ๊บ
ข้างนอกนอกหน่อย
เอ้ยมันติดอะไรวะ
ติดที่นี้
ติดหมึกเนี่ย เฮ้ย
เข้าง่ามอีก
แม่งผูกคอตาย
เอา ไอ้เหี้ยเอ้ยรอหนวดดูดอีก
โอ้ยสายบึ้มดีว่ะพี่
แล้วอะไรโยนมายังไงวะเนี่ย
ไม่ได้หมดเลย
ลองครบทุกอย่าง
มาม่าก่อนพี่ค่อยลอยเทน้ำแล้ว
ทิ้งก่อนนะ
อืม
เฮีย เล่นจิ๊กแล้วเนี่ย
พี่อ่ะยังไม่สุกนะเอาไปก่อน
อันไหนหมึกเยอะสุด
เท่าๆกันนะ
เอานะพี่เอาเยอะสุดนะให้จุ้ยกัน
อ่าวันนี้นะครับมาจิกกิ้งกับไตจุ๋มก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ อ่าได้ทั้งหมึกทั้งปลา ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ครับ
นี่ถ้าพูดถึงเราไปขยี้หลาก็น่าจะได้เยอะอยู่นะเข้าไปที่เขาตกนั่นน่ะ แต่เดิม
เขาตกกันตรงไหนพี่
ที่ปลาไงด้านบนพี่รู้อยู่แล้วตรงนั้นมันมีแต่เราตัดทางเราตรงนี้ไง
ตรง ปลา
หมดยัง หมดแล้วนะ นี่จะตัดทางตรงนั้น